อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็กตัวเล็กกว่าลูกช้าง เดี๋ยวเราจะมาอ่านอีกรอบกันนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็กตัวเล็กกว่าลูกช้าง